มุมที่ชอบ
ส่วนที่ใช่
นี่แหละ
สไตล์เรา
สวัสดีครับ ผมชื่อต้นครับ ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ ในวันทำงานก็ต้อง productive สุดๆ ไปเลยครับ ส่วนตัวผมอะผมมองว่าวันหยุดที่เราจะมีความสุขจริงๆอะมันคือวันหยุดที่เราสามารถนอนตื่นสายๆทำตัวสบายๆ หาของกินอร่อยๆ ให้ตัวเองได้relax เนาะ ถ้าเราทำงานจริงจังแล้ววันหยุดเราก็ต้องจริงจังด้วยครับ ผมว่าคอนโดที่ตอบโจทย์ควรจะเป็นคอนโดที่สามารถใช้ชีวิตแบบ New Normal ได้ อย่างที่ไลฟ์อโศกพระรามเก้าตรงล็อบบี้เนี่ยผมสามารถยกแล็ปท็อปไปนั่งทำงานมี ยู เอส บี ให้ชาร์จด้วยครับ จริงๆ อยากแอบบอกว่าผมชอบ work from home ที่คอนโดมากกว่าครับ ผมชอบตรงล็อบบี้ เพราะว่าล็อบบี้เนี่ยเขาดีไซน์ให้เพดานสูงทำให้รู้สึกโปร่งโล่งไม่อึดอัด แล้วก็ที่ไม่แพ้กันเลยเนี่ยนะ ผมชอบห้องนอนของเราเองเนี่ย เพราะว่าเขาจัดโซนได้อย่างดีครับ อย่างห้องนั่งเล่นเนี่ยผมสามารถนั่งเล่นเกมได้สบายๆ ไม่รู้สึกอึดอัดเลย มีครัวปิดที่สามารถทำอาหารได้กลิ่นไม่เข้ามารบกวนด้วยฮะ
สวัสดีค่ะ นุ่นนะคะ ตอนนี้ก็ทำธุรกิจตัวเองมาหลายปีแล้วค่ะ ไลฟ์สไตล์ของนุ่นเองต้องมีความ active ตลอดเวลา มีความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วในการทำงาน ทำให้เราจะต้องหาวิธีการที่เราจะผ่อนคลายจากการทำงานมากขึ้นนะคะ จริงๆ ถ้าคอนโดนั้นๆนะคะ มีการแบ่งห้องที่แบบว่ามีสัดส่วนทำให้เราปลดปล่อยไอเดียในการทำงานได้อย่างเต็มที่เนี่ย อันนั้นน่าจะตอบโจทย์เรามากที่สุด ซึ่งก็คือ Life อโศกพระรามเก้าเนี่ยแหละค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่นุ่นมองนะคะ ก็คือความน่าเชื่อถือของแบรนด์เจ้าของโครงการนะคะด้วยความที่เราเป็นนักธุรกิจ เราจะต้องมองถึง potential ในการขายต่อความน่าเชื่อถือ แล้วก็ทำเลของโครงการเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ คือมุม love จริงๆ ของ Life อโศกพระรามเก้าเนี่ยนะคะ ก็คือเป็น co-working space เรียกประชุมทีม booking ห้องล่วงหน้า หรือว่าแบบวิดีโอคอลเป็นแบบ love zone มากๆเลยที่นี่ มุมที่ชอบอีกมุมหนึ่งของ Life อโศกพระรามเก้านะคะ ก็คือตัว Sky Lounge ข้างบน บางทีนั่งทำงานเครียดๆอยู่ข้างล่างอยากเปลี่ยนบรรยากาศ ก็คือเอาโน้ตบุ๊กขึ้นไปนั่งทำงานตรง Sky Lounge ชมวิวมุมสูงได้เลย หรือว่าแบบตกเย็นชวนเพื่อนมา hang out ปาร์ตี้กันต่อ คือทำให้งานกับการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน แบบนี้คือนุ่นถูกใจมากค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแม็กครับ ตอนนี้กำลังลองเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยครับ เราอยากให้คนมา enjoy กับรูปสวยๆ memory ดีๆ ของเราครับผม คอนโดที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยนะครับคือคอนโดที่มีส่วนกลางครบครัน โดยเฉพาะส่วนกลางของที่ Life อโศกพระรามเก้าเนี่ยหรูหรายิ่งใหญ่มากๆ นอกจากนี้ห้องที่เราอยู่นะครับเป็นห้องแบบ one bedroom plus ซึ่งก็มีพื้นที่กว้างขวาง แล้วก็มีพื้นที่ไว้ทำกิจกรรมต่างๆ เวลาเพื่อนมาหรืออะไรก็ไม่อึดอัดครับผม มุมที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับเป็นสระว่ายน้ำครับผมเพราะว่าสระว่ายน้ำที่นี่เนี่ยมีถึง สามสระด้วยกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยสระว่ายน้ำของที่เนี่ยยัง take view ใจกลางเมืองนะครับเป็น city view เราสามารถพักผ่อนไปถ่ายรูปลงโซเชียลไป enjoy สุดๆเลยครับ อีกส่วนหนึ่งที่ชอบมากคือฟิตเนสครับผมฟิตเนสที่เนี่ยใหญ่โตกว้างขวางมีถึง สอง ชั้นด้วยกันนะครับนอกจากนี้ยังมีห้องโยคะกับห้องปั่นจักรยานที่เราสามารถจองเป็น private ได้ด้วย การเจอมุมที่ชอบส่วนที่ใช่นะครับทำให้ชีวิตของเรา happy ได้ทั้งวันเลยครับนอกจากนี้เนี่ยมันยังเป็นเหมือนอีกส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของเรานะครับซึ่งทำให้เราได้สนุกกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หมอปันนะคะ แพทย์หญิงปันโภคินอัศววงศ์ค่ะ ปกติเนี่ยจะเป็นคนง่ายๆ ชิลๆอะค่ะ แต่ว่าพอเราเป็นแพทย์เนี่ยชีวิตเราก็เหมือนต้อง active ตลอดเวลาเลยค่ะ เราก็เลยต้องหาพื้นที่ที่สามารถพักผ่อนได้ และเราก็จะได้ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดด้วยค่ะ สาเหตุที่เราเลือก Life อโศกพระรามเก้าเนี่ย เพราะว่าคอนโดเนี่ยติดถนนใหญ่ใกล้รถไฟฟ้านะคะ มีความปลอดภัยมาก มีรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ จะไปที่ไหนเนี่ยก็ต้องใช้คีย์การ์ดทุกพื้นที่เลยค่ะ เรื่องที่สำคัญมากสำหรับแพทย์เลยก็คือเรื่อง hygiene ค่ะสำหรับที่ Life อโศกพระรามเก้าเนี่ยเขามีเครื่องฟอกอากาศอยู่ทุกพื้นที่ที่เป็นส่วนกลางเลยนะคะ สามารถฟอกทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ช่วยกำจัดไวรัสได้ด้วยทำให้เรารู้สึกคลายกังวลมากค่ะเรื่องนี้ เรื่องการพักผ่อนและมีพื้นที่ได้ relax ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเรา วันที่แบบเหนื่อยๆเครียดๆมากๆค่ะ หมอก็จะขึ้นไปข้างบนนะคะ ชั้นดาดฟ้าค่ะ เพราะว่าไปดูวิวสวนมักกะสันนะคะ แล้วก็ไปสูดอากาศสดชื่น หรือบางทีก็จะไปดูหนังส่วนตัวที่ห้อง theater ค่ะ เพราะว่าไปดูแล้วรู้สึกผ่อนคลายสบายใจมากค่ะ การที่เรามีมุมที่ชอบส่วนที่ใช่ มันทำให้เรา relax ค่ะ เมื่อคอนโดตอบโจทย์เราทุกอย่าง เราก็จะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น ชีวิตเราก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ
สะดวก สบาย ถูกใจ
คุ้มค่ากว้างขวางคล่องตัว
วิวใหญ่อลัง
ปลอดภัย มั่นใจ ผ่อนคลาย
อิสระในการใช้ชีวิต
ฉีกทุกลิมิตของความเป็นตัวเอง
ที่ Life อโศกพระรามเก้า